ถ้าเป็นโจทย์แบบนี้นะคะ เอ่อ A B C D เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉาก มุมฉากคือฉากหมด อันนี้ก็ฉาก ฉาก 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 นะคะ และมุมนี้ก็ยังฉากด้วย จงหา อ๋อ ลืมไปตรงนี้คือ E หา อี ซี ค่ะ ระยะนี้ค่ะที่เขาอยากรู้ ว่าเท่าไหร่ นะคะ โดยที่ให้มาว่า เอ อี เท่ากับ ยี่สิบ นะคะ เอ บี เท่ากับ ยี่สิบห้า แล้วบอกตรงนี้ฉากหมด อืม จะหา อี ซี นะคะ เพราะฉะนั้นเราแสดงว่าเราต้องสนใจสามเหลี่ยมรูปนี้ ถ้าเราสนใจสามเหลี่ยมรูปนี้ให้เป็นรูปที่หนึ่ง แต่นะคะ สามเหลี่ยมรูปนี้นะ ด้านนี้ก็ยังไม่ได้ ด้านนี้ก็ยังไม่ได้เลยอะ อ๋อ แต่รูปใหญ่ นี่รูปสอง รูปนี้นะคะ รูปใหญ่อะ ได้ด้านนี้แล้ว ด้านนี้แล้วใช่ไหม หาด้านนี้ได้ใช่ปะ ใช่ไหมคะ อ่า จะได้อย่างน้อยก็ได้หนึ่งด้านแล้วนะ โอเค ถ้าอย่างนั้นนะคะ จากสอง จากสามเหลี่ยมสองนะ นะคะ นะ ยี่สิบห้า ใส่เข้าไปเลย ยี่สิบห้า กำลังสอง เท่ากับเท่าไหร่ ยี่สิบ กำลังสอง บวกกับเท่าไหร่ เอ่อ อี บี กำลังสอง ใช่ไหม อ่า ทีนี้หา อี บี นะ อี บี กำลังสอง ย้ายฝั่งไม่งงนะคะ ก็แค่บอกว่า ยี่สิบห้ากำลังสอง ลบ ยี่สิบ กำลังสอง เอง ยี่สิบห้ากำลังสอง คือ หก สอง ห้า ยี่สิบ กำลังสอง สี่ร้อย นะคะ ลบออกมา สอง สอง ห้า เอ๊ะ สอง สอง ห้า คุ้นคุ้นไหม สอง สอง ห้า คืออะไรคูณกัน สิบห้า คูณ สิบห้า ใช่ไหม อี บี คูณด้วย อี บี เท่ากับ สิบห้า คูณ สิบห้า เพราะฉะนั้น เอ่อ อี บี เดียวเท่ากับ สิบห้า นะคะ ระยะนี้คือ สิบห้า นะ ได้แล้ว สิบห้า ได้มาหนึ่งด้าน มีประโยชน์ไหม เราต้องได้ด้านนี้ก่อนใช่ไหม ซี บี บี ซี ใช่ไหมคะ เอ๊ะ แล้วเราจะได้ บี ซี ได้ไงอ่ะ อืม ไม่บอกอะไรเลยอ่ะ ได้ระยะนี้มาแค่นั้นเอง อือฮึ อือฮึ ระยะนี้ก็ไม่รู้ ก็ต้องสมมุติแล้วทีนี้ก็ต้องมามอง มองอันนี้เป็นสามละ ทีนี้สังเกตไหมคะ ว่าจุด จุด E เนี่ยมันแบ่ง มันแบ่ง เอ่อ ระยะ ยี่สิบห้า เป็นสองช่วง ถ้าเราตรงนี้ให้ x ใช่ไหม ตรงนี้ก็ต้องเป็นอะไร ยี่สิบห้า ลบ x มันทำอย่างอื่นไม่ได้เลยนอกเหนือจากว่าเราจะต้องกำหนดให้ตัวนี้เป็น h ที่เท่ากัน และเราก็ต้องเอาสองสมการเนี่ยมาชนกัน นะคะอย่างเช่นเนี่ยมองสามเหลี่ยมสามใช่ไหมเราก็มองว่าอ่ายี่สิบ กำลังสองลบด้วยด้านเนี้ย จะเท่ากับ h กำลังสอง ใช่ปะ อย่าลืมตรงนี้ h ตรงนี้ก็ h เท่ากัน แล้วฝั่งสามเหลี่ยมหนึ่งล่ะเราก็มองเหมือนกันว่าไอ้ h กำลังสองเนี่ยก็คือสิบห้ากำลังสองลบ x กำลังสองงั้นจะรออะไรใช่ไหมใส่เลยสมการ นะฮะเอาจากสามเหลี่ยมสามนะ นะฮะยี่สิบกำลังสองลบด้วยยี่สิบห้าลบ x กำลังสองจะเท่ากับอะไร สิบห้ากำลังสองจากสามเหลี่ยมหนึ่งนะนะฮะลบ x กำลังสองงงไหมคะ อืมจากนั้นนะคะสเอ่อยี่สิบกำลังสองคือสี่ร้อยกระจายได้กระจายเลยลบยี่สิบห้ากำลังสองขอไวๆเลยนะยี่สิบห้ากำลังสองคือ หกสองห้า ลบด้วย ห้าสิบ x อ่าอันนี้คือวิธีการเนี่ยมันจะเหมือนข้อก่อนๆนะคะใครทำไม่คล่องก็ไปลองทำให้มันคล่องหรือจะแยกออกมาคิดก็ได้แต่อันนี้คือคิดให้เสร็จเลยเพราะว่า แบบคล่องแล้ว <laughs> คล่องแล้วนะคะ อืม ทีนี้อันนี้ก็สิบห้ากำลังสองคือสองสองห้าอ่าลบ x กำลังสอง กระจายลบเข้าไปไม่อธิบายเล็กเล็กน้อยๆไม่อธิบายแล้วเพราะว่าอธิบายไปหมดแล้ว ลบเท่าไหร่หกสองห้า ลบกับลบเป็นบวก ห้าสิบ x ลบกับบวกเป็นลบ x กำลังสองเท่ากับเท่าไหร่ สองสองห้าลบ x กำลังสองเจอ x กำลังสองทั้งคู่ เห็นไหมด้านนี้ก็ลบ x กำลังสองด้านนี้ก็ลบ x กำลังสองตัดทิ้งไปเลย เสร็จแล้วเกิดอะไรขึ้นนะฮะ ตัวนี้ ตัวนี้ย้ายฝั่งนะเป็นตัวเลขเหมือนกันขอจัดการนิดนึงย้ายมาฝั่งนี้ละกันเพราะทางนี้เป็น ห้าสิบ x ห้าสิบ x จะได้เท่ากับเท่าไหร่ สอง สอง ห้าฝั่งนี้ย้ายไปลบสี่ร้อย ฝั่งนี้ย้ายไปบวกหก สอง ห้าใช่ไหม อ่ะ เพราะฉะนั้น ห้าสิบ x เป็นเท่าไหร่ นะคะสอง สอง ห้า ลบสี่ร้อยใช่ไหมคะบวกกับหก สอง ห้า นะจะได้ สี่ร้อยห้าสิบ ใช่ป่ะคะสี่ร้อยห้าสิบอ้าว x เดี่ยวหารห้าสิบค่ะ เหลือเก้า ได้ x คืออะไรฮะ x คืออะไร x คือระยะตรงนี้กลับมาที่รูปนี่คือเก้าค่ะ อ่า ทีนี้เขาให้หาอะไรนะ หา อี ซี ตอบแล้วนี่ ตอบแล้ว อี ซี คือ เก้า นั่นแหละ คือคำตอบถูกต้องแล้วนะคะ จบแค่นี้เลย ไม่ต้องไปทำอะไรต่อ เพราะว่าได้ค่า x แล้ว ทีนี้จะบอกว่าข้อสังเกตให้ง่ายที่สุดในการที่จะทำให้สั้นเนาะ ถ้าเราไปสมมติตรงนี้ให้เป็น x ตรงนี้เป็น ยี่สิบห้าลบ x คือเราทำกระบวนการนี้เสร็จสิ้นปุ๊บ กว่าเราจะหาคำตอบเราก็ต้องเอา ยี่สิบห้าลบ x ใช่ไหม แต่ถ้าเราต้องการรู้ตรงนี้อยู่แล้วเนี่ย เราก็สมมติตัวนี้เป็น x เลย เวลาแก้สมการแล้วได้ค่า x ก็ตอบได้เลยนะคะ